ไทยทำได้จริง สิ่งที่ชาติยักษ์ยังไม่กล้า ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นถึงความภาคภูมิใจในศักยภาพและความสามารถของประเทศไทยที่กำลังเติบโตขึ้นในหลายมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีการทหารวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก สิ่งที่ประเทศไทยสามารถทำได้ในปัจจุบัน หลายอย่างเป็นสิ่งที่ประเทศมหาอำนาจยังคงลังเลหรือไม่กล้าทำด้วยเหตุผลทางการเมือง เศรษฐกิจหรือความเสี่ยงในระดับโลก ประเทศไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่มีขนาดใหญ่หรือมีทรัพยากรมหาศาลเทียบเท่าชาติมหาอำนาจ แต่สิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่นคือ ความสามารถในการปรับตัว และความกล้าที่จะคิดและทำ คนไทยมีจิตใจเข้มแข็งไม่ยอมแพ้ง่าย และพร้อมลุกขึ้นสู้เพื่อพัฒนาชาติในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโรคระบาด หรือแรงกดดันจากนานาชาติประเทศไทยยังสามารถยืนหยัดและหาทางออกที่สร้างสรรค์เสมอ หนึ่งในสิ่งที่ชาติยักษ์ยังไม่กล้า แต่ไทยกล้าที่จะทำคือ การสร้างนโยบายและโครงการพัฒนาแบบยั่งยืนที่ไม่ขึ้นอยู่กับการเมืองมหาอำนาจ ไทยเลือกแนวทางของตนเองในการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เกษตรอัจฉริยะและพลังงานสะอาดโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากประเทศมหาอำนาจเสมอไป การพัฒนาเทคโนโลยีโดรนการผลิตชิปและระบบควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI รวมถึงการสร้างยานยนต์ไฟฟ้าโดยฝีมือคนไทย เป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความสามารถของตนเอง ด้านการป้องกันประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้จะมีงบประมาณจำกัด แต่สามารถสร้างอาวุธและระบบป้องกันขั้นสูงได้เอง ตั้งแต่โดรนลาดตระเวนไปจนถึงระบบขีปนาวุธทดสอบที่ออกแบบโดยนักวิจัยและวิศวกรไทย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะลอง กล้าที่จะสร้างและกล้าที่จะยืนบนขาของตัวเอง ซึ่งหลายประเทศขนาดใหญ่กลับยังคงพึ่งพาผู้อื่น ในแง่วัฒนธรรมประเทศไทยยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้ได้อย่างงดงามท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ ไทยไม่กลัวที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมของตนเองให้โลกรู้จัก ผ่านอาหารไทยศิลปะการต่อสู้มวยไทยการแสดงศิลปะดั้งเดิมและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทุกวันนี้ประเทศทั่วโลกต่างรู้จักคำว่า ไทย ไม่ว่าจะเป็นไทยฟู้ด ไทยบ็อกซิ่งหรือไทยฮอสพิทาลิตี้ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ความเป็นไทย คือพลังที่ไม่มีชาติใดเลียนแบบได้ง่าย อีกหนึ่งสิ่งที่ไทยทำได้จริงคือ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในความหลากหลาย ประเทศไทยมีทั้งคนจากหลายเชื้อชาติ ศาสนาและภูมิภาคแต่ยังคงอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพและเข้าใจ ต่างจากหลายประเทศมหาอำนาจที่ยังเผชิญกับปัญหาความแตกแยกภายในและการแบ่งขั้วทางสังคม ไทยเลือกใช้แนวทางแห่งความสมานฉันท์และการประนีประนอม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นและเป็นจุดแข็งที่โลกให้ความสนใจ นอกจากนี้ประเทศไทยยังกล้าที่จะทดลองแนวคิดใหม่ๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy และการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart City ซึ่งหลายประเทศมหาอำนาจยังลังเลเนื่องจากผลประโยชน์ทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเก่า แต่ไทยกลับเลือกเดินหน้าในแนวทางที่ยั่งยืนกว่า ด้วยการส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์ การลดการใช้พลาสติกและการอนุรักษ์ป่าไม้ แม้จะเป็นงานที่ยากแต่ไทยก็ยังคงเดินต่อด้วยความเชื่อมั่น ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะรัฐบาลหรือองค์กรใหญ่เท่านั้น แต่เพราะคนไทยทุกคนที่มีหัวใจของนักสู้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปรับตัวใช้เทคโนโลยีในไร่นา นักเรียนที่สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ หรือเยาวชนที่สร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลก คนไทยจำนวนมากได้พิสูจน์แล้วว่า หากตั้งใจจริงไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ อีกมิติหนึ่งที่ไทยโดดเด่นคือความสามารถในการเป็นประเทศแห่งสันติภาพ ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ไทยไม่เคยเป็นผู้รุกรานและไม่เคยพยายามครอบงำประเทศเพื่อนบ้าน ในทางกลับกันไทยเป็นศูนย์กลางทางการทูตและการเจรจาระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอ การรักษาสมดุลระหว่างประเทศมหาอำนาจเช่น จีนสหรัฐอเมริกาและรัสเซียคือสิ่งที่ต้องใช้ความฉลาดและความละเอียดอ่อน ซึ่งไทยทำได้อย่างน่าชื่นชม ในด้านสังคมไทยยังคงยืนหยัดในแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานไว้หลักการนี้เป็นแนวคิดที่ล้ำสมัย เพราะในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความโลภและการแข่งขัน หลักเศรษฐกิจพอเพียงกลับกลายเป็นทางรอดที่แท้จริง หลายประเทศยังไม่กล้าเปลี่ยนแนวคิดจากการเติบโตอย่างรวดเร็ว มาเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืน แต่ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าการเดินช้าแต่มั่นคงคือหนทางที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่า ไทยทำได้จริง ไม่ใช่เพียงคำพูดแต่เป็นความจริงที่เห็นได้ในทุกภาคส่วนของประเทศ ไทยอาจไม่ใช่ชาติที่ใหญ่ที่สุดหรือร่ำรวยที่สุด แต่เป็นประเทศที่กล้าที่สุดกล้าที่จะยืนด้วยตัวเองกล้าที่จะคิดแตกต่างและกล้าที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆเพื่ออนาคต สิ่งที่ชาติยักษ์ยังไม่กล้าคือการเชื่อในพลังของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ประเทศไทยกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าความสามัคคี ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญของคนเล็กๆ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงประเทศไทยจึงไม่ใช่เพียง ดินแดนแห่งรอยยิ้ม อีกต่อไปแต่เป็น ดินแดนแห่งความกล้าและความหวัง ที่พร้อมเดินหน้าสู่อนาคตด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของชาติไทยอย่างแท้จริง